สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้ว แม่นชัวร์อีกแล้วนะคะ กับดวงประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสัปดาห์ที่ สี่ ที่เราเจอกันติดต่อกันหลังจากเปิดปีใหม่มา ในช่วงสัปดาห์อื่นๆมันมีทั้งดีและไม่ดีเนาะ ก็แอบแอบเซ็งกันไป แต่ไม่เป็นไรค่ะ สัปดาห์นี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แล้วเราจะทำยังไงให้เราเฮงเฮงเฮงหนักกว่าเดิม หรือถ้ามันแย่เราจะมีวิธีป้องกันยังไงกันบ้าง มาชมกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินและก็ความรัก เริ่มกันที่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ได้ไพ่หนุมาน คุณเป็นคนหาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง ใช้ปากหาเงิน แต่ใช้อารมณ์ใช้จ่ายเงิน ในสัปดาห์นี้ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับ leasing finance ประกันภัย ประกันชีวิต อยู่ในเกณฑ์ที่หาเงินง่ายมาก เพราะทุกคนจะต่อประกันหรือจะซื้อประกันเพิ่ม คุณจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ไม่รู้ว่าเพราะว่าสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บรอบตัวหรือเปล่านะ แต่ก็จงโกยให้เต็มที่ แต่ถ้าใครทำงานนอกเหนือจากที่แก้วกล่าวมา อยู่ในเกณฑ์ที่คุณอะ manage งานค่อนข้างดี ผู้ใหญ่ให้โอกาสคุณ ศักยภาพคุณเต็มที่ทำไปเลย แต่ถ้าจะโยกย้ายงาน อย่าเพิ่งไป ดูตัวเลขก่อนว่าเขาให้ตรงตามที่เราอยากได้ไหมนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนไปเซ็นสัญญานะ แล้วก็เรื่องการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หาเงินเก่งใช้เงินเก่งเหมือนเดิม ไม่ติดขัดใดๆทั้งสิ้น แต่เรื่องความรัก คนวันจันทร์ต้องมีสตินะ อย่าหลงว่าเราหาเงินเก่ง เราใช้เงินเก่ง เรามีความสามารถเยอะ แต่ผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณจะเข้ามาหาคุณน่ะ ก็จะมาหวังผลปอกลอกกับคุณ ฉะนั้นอย่าไปเชื่อใครที่รูปภายนอก ให้ดูที่จิตใจและสมองของเขา ว่าเขาอะคิดดีกับเราหรือเปล่านะคะ คนวันจันทร์ เพราะว่าในช่วงนี้คนวันจันทร์จะลุ่มหลงง่ายนะคะ วันอังคารได้ไพ่พระแม่ธรณีนะคะ หมายถึงความหนักแน่นมั่นคงในการทำงาน ถ้าในแก้วจะบอกว่าสัปดาห์นี้ไม่ว่าผู้ใหญ่จะตัดสินใจอะไร เขาจะถามความคิดเห็นคุณ คุณก็แค่ให้ข้อมูลตามความเป็นจริง แล้วมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะโปรโมทคุณในสัปดาห์นี้ หรือยื่นชื่อคุณเข้าไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นพิจารณาร่วม อยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้รับคุณประโยชน์แน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องการเงินยังอยู่ในเกณฑ์มั่นคง มีเกณฑ์ซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือซื้อทรัพย์สินใหญ่ๆ ซื้อได้แน่นอนไม่ติดขัด ถึงแม้จะเตรียมเอกสารเยอะไปหน่อย แต่คุณผ่านได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องความรัก ถ้าคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนาะ อยู่ในเกณฑ์ที่พูดพา พูดจาพาทีกันดี หอมหวานเหมือนพูดภาษาดอกไม้ ไม่มีดราม่า อันนี้ถือว่ารอดไป ส่วนใครที่กำลังจะจูงมือกันไปหย่าร้าง มันจะมีเหตุให้หยุดคิด ถึงวันที่ยังรักกัน ถึงวันก่อนที่จะมีปัญหาต่อกัน มันก็ยังไม่มีเกณฑ์เซ็นใบหย่านะคะ แต่แค่ต้องให้โอกาสเขาแล้วก็ให้โอกาสเราเองก่อน ทุกอย่างจะดีขึ้น ส่วนใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นภรรยาน้อย เป็นเมียน้อย เป็นแฟนน้อย เป็นกิ๊กน้อย เป็นสามีน้อย มันจะมีอะไรที่ชัดเจนขึ้นในปลายสัปดาห์ว่าจะอยู่หรือจะไปค่ะนะวันพุธได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ในสัปดาห์นี้เหนื่อยอีกแล้วอยากพักผ่อนอีกแล้วรู้สึกเครียดเหลือเกินมีแต่เรื่องมีแต่ดราม่าเข้ามาคุณผ่านได้ทุกเรื่องขอเพียงแค่คุณมีจิตใจที่บวกมีพลังใจที่ดีทุกอย่างราบรื่นไม่ติดขัดแน่นอนแล้วส่วนเรื่องการเงินจะหมดเงินไปกับพวกสถานบันเทิง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือหมดเงินไปกับพวก สิ่งของที่ทำให้คุณมีความสุขทางกายอะแต่ทางใจคุณยังไม่สงบเลยระวังจะติดขัดแต่คุณผ่านได้ทุกเรื่องสู้ๆส่วนเรื่องความรักนะคะก็มีวางแผนจะไปเดินทางไปไหนกับแฟนก็เดินทางได้เลยแฮปปี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะคนวันพุธ มาดูวันวันพฤหัสค่ะ ขึ้นไพ่พระเพลิงเลยร้อนกังวลกุ้มสัปดาห์ที่ผ่านๆมาก็หนักแล้วสัปดาห์นี้หนักกว่าเดิมอีกกดดันตัวเองมากขึ้น เครียดมากขึ้นแล้วมีความหงุดหงิดอะไรก็ขวางหูขวางตางานก็ไม่ดีคนนู้นคนนี้ไม่ดี แก้ว่าไปบวชเถอะไปถือศีลสักหน่อย นะจะได้มีสติจะได้ไม่ทำอะไรวู่วามเพราะว่ายิ่งพูดคุณยิ่งพังบางครั้งกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวฉะนั้นต้องระวังให้ดีส่วนเรื่องการโยกย้ายงานหรือโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีแต่น้อยลงฉะนั้นถ้าเรานิ่งเราจะได้ประโยชน์ถ้าเราโวยวายเรายิ่งพังส่วนเรื่องการใช้จ่ายเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคไม่ติดขัดอะไรถึงมันจะมีรายจ่ายเยอะแต่ว่ารายรับมันก็ยังเยอะอยู่สู้ๆส่วนเรื่องความรักค่อนข้างหงุดหงิดเรื่องงานเอาอารมณ์เสียไปลงกับแฟนแฟนเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคุณถ้ามีคนเอาอารมณ์ไม่ดีมาลงกับคุณคุณชอบไหมคิดถึงใจเขาใจเราแล้วเดี๋ยวจะผ่านทุกอย่างไปได้ค่ะมาดูวันต่อไปก็วันศุกร์ได้ไพ่พระกฤษณะนะคะการงานการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่บวกดี แต่ในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีการไปปาร์ตี้หรือสังคมน้อยลงคุยกันด้วยเหตุและผลมากขึ้นงานจะผ่านไปได้แบบราบรื่นแล้วก็เป็นงานที่ต้องใช้วิชาชีพความถนัดเฉพาะตนที่คุณมีอยู่โชว์ศักยภาพให้เต็มที่คุณจะผ่านไปได้แน่นอนคนวันศุกร์แล้วบางเรื่องนะคะรับฟังปัญหาใครมาก็ปล่อยวางไปถ้าเราแก้ไม่ได้ก็เออก็คือแก้ไม่ได้อย่าไปฝืนแก้ไม่งั้นยิ่งพังค่ะส่วนเรื่องการเงินอยู่ในช่วงประหยัดอดออมวางแผนรีเซ็ตชีวิตชะตาการเงินใหม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะและเรื่องความรักถ้าเป็นคนโสดจะเจอคนอายุน้อยกว่ามาขายขนมจีบซึ่งคนอายุน้อยกว่าอาจจะเป็นคนเก่าที่เราเคยคุยหรือเคยรู้จักแต่ไม่เคยจีบกันอยู่ๆก็มา spark กันในเร็วๆนี้ก็เปิดโอกาสให้กับเราตัวเองอย่าไปคิดว่าเราไม่เอาหรอกคนอายุน้อยกว่า บางครั้งคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะมีสติปัญญาที่ดีกว่าเราก็ได้มีเหตุผลมากกว่าเราก็ได้นะคะคนวันศุกร์อย่าไปตัดสินใจแทนคนอื่นนะอ่ะมาดูวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ได้ไพ่พญายมราชนะคะไพ่ใบนี้บางคนอาจจะกลัวแต่สำหรับแก้วก็จะบอกอย่าไปกลัวไพ่ใบนี้ให้นึกถึงเปาบุญจิ้นเป็นคนที่ตัดสินตามบุญและกรรมถ้าคุณทำกรรมดีมาในเรื่องการงานช่วยเหลือผู้คนมากมายตัดสินทำงานอย่างเต็มที่ งานในสัปดาห์นี้ก็จะส่งผลบวกให้คุณสบายค่ะงานหนักแค่ไหนคุณผ่านได้แต่ถ้าคุณทำกรรมชั่วมานะคะหรือทำงานแบบชุยๆสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งการเช็ดล้างการใช้กรรมค่ะผ่านได้แน่นอนไม่ต้องว่าอะไรมันคือมันคือวาระให้เราต้องทำอะรับผิดไปทำไปให้เต็มที่ส่วนใครที่จะโยกย้ายงานสมัครงานไปแล้วคงเงียบในสัปดาห์นี้เขายังไม่เลือกใครนะอยู่ในเกณฑ์เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละคนคุณรอก่อนเดี๋ยวคุณได้และในกรณีขอสินเชื่อ เรื่องก็จะเงียบนิ่งๆอื่นๆยังไม่มีอะไรอัปเดตรอไปก่อนค่ะสัปดาห์นี้ยังไม่มีผลออกมาแน่นอนถึงเขารับปากว่าจะมีผลมันก็ยังไม่ผลไม่ประกาศอาจจะประกาศสัปดาห์หน้านะคะส่วนเรื่องความรักก็เรื่อยๆเอื่อยๆไม่หวือหวาอยู่ในเกณฑ์กลางๆส่วนถ้าคนรักกำลังไม่สบายอยู่เขาจะหายขึ้นดีขึ้นแน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้แฟนละแฟนคุณนะอ่ะ มาต่อกันที่วันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ได้ไพ่หนุมานเข้าหอกำลังเบญจกายนะคะไพ่ใบนี้คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถในสัปดาห์นี้นะคะโดยเฉพาะในช่วงปลายสัปดาห์งานจะเยอะมากเหนื่อยมากแล้วคุณก็ต้องเจอคนนู้นคนนี้เยอะมีเกณฑ์ปาร์ตี้ด้วย แต่แก้วจะให้ไปนะบางคนบอกไม่ไปได้ไหมไม่ชอบเลยงานสังสรรค์เจอคนไม่ได้ค่ะต้องไปไปแล้วดีไปแล้วเฮงไปแล้วปังนะคะและถ้ามอง ในเรื่องของ แล้วก็ถ้ามองในเรื่องของไอ้นี่นะคะเรื่องการเงินยังอยู่ในทิศทางที่ไปได้หมุนเงินติ้ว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 แค่ไหนก็ตามเงินยังโฟอยู่ไปได้สบายๆค่ะและถ้ามองในเรื่องของความรัก คนเข้ามาหาเยอะนะคุณช่วงนี้เสน่ห์แรงหอมจะมีแต่คนมาชอบมาลุมรักลุมตึงก็จัดไปค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตามแต่นะเตือนไว้อย่าผิดศีลแล้วกันถ้าผิดศีลเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจภายหลังค่ะ จบไปแล้วนะคะกับดวงชะตาทั้งเจ็ดวันประจำสัปดาห์นี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยไม่ว่าจะ Facebook ไอ จี Instagram นะคะหรือเว็บไซต์ยังไงวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ